ลิขิต ปาฏิหาริย์เราทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ยังไง Becoming Supernatural by Dr. Joe Dispenza แปลโดยดร.อังคณามาศรังสรรค์และโค้ชจิ๊บอาติการหนุนภักดี ปริภูมิเวลาและเวลาปริภูมิ เรามาทำความเข้าใจบทนี้กันนะคะ เพราะบทนี้สำคัญมากๆ เมื่อเราทุกคนที่กำลังฟังครูอยู่เนี่ย เรากำลังตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ทุกอย่างนะคะ เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในบทนี้ที่เป็นพื้นฐานของทุกๆอย่างเลยค่ะ และหากเราเข้าใจเขาอย่างดีมากๆ เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ เราจะสามารถที่จะย่นย่อระยะเวลาของเราให้ไปถึงเป้าหมายได้รวดเร็วมากๆ ฉะนั้นวันนี้มาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ปริภูมิ เวลา และเวลาปริภูมิ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าปริภูมิคืออะไร พวกเราอาศัยอยู่ในเอกภพสามมิติหรือว่าโลกแห่งสามมิตินั่นเอง ที่ซึ่งทุกสิ่งที่มีอยู่นั้นประกอบขึ้นด้วย คน สิ่งของ สถานที่ และเวลา มันเป็นมิติแห่งอนุภาคและก็สสาร เรารับรู้สิ่งเหล่านี้ผ่านประสาทสัมผัส ในรูปของรูปทรง โครงสร้าง และมวลความหนาแน่น เช่น หากผมวางก้อนน้ำแข็งมือถือ หรือว่าพายแอปเปิลไว้ตรงหน้าคุณ คุณจะไม่สามารถรับรู้วัตถุเหล่านี้โดยปราศจากประสาทสัมผัส ประสาทสัมผัสทำให้คุณรับรู้ความเป็นจริงทางกายภาพ โดยก้อนน้ำแข็ง มือถือ และพายแอปเปิลนั้นมีทั้งความสูง ความกว้าง และความลึก มันมีอยู่สำหรับคุณเพียงเพราะคุณมองเห็น ได้กลิ่น ได้ยิน ลิ้มรส และสัมผัสมันได้ หากคุณสูญเสียประสาทสัมผัสทั้งห้า หรือถ้ามันทั้งหมดหายไปพร้อมกัน คุณก็จะไม่สามารถที่จะรับรู้วัตถุทางกายภาพเหล่านี้ เพราะคุณไม่มีการรับรู้ถึงมัน มันจะไม่มีอยู่สำหรับคุณ เพราะในความเป็นจริงสามมิตินี้ คุณจะไม่สามารถรับรู้มันโดยไม่ใช้ประสาทสัมผัส จากข้อมูลจากของดาราศาสตร์ฟิสิกส์ในขอบเขตสามมิตินี้ เอกภพที่เรารู้จัก ขอเรียกมันว่าความเป็นจริงของปริภูมิเวลา มีปริภูมิอันไร้ที่สิ้นสุด ลองใช้เวลาตรึกตรองหลักการนั้นสักครู่ จากพื้นที่เล็กๆที่เรานั่งมองออกไปยังจักรวาล เอกภพของเรา เมื่อแหงนมองฟ้ายามค่ำคืน เราเห็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของเอกภพ สำหรับเรามันดูเหมือนไร้ที่สิ้นสุด แต่ทว่าสภาวะไร้ที่สิ้นสุดนั้นใหญ่กว่ามาก กล่าวได้ว่าในขอบเขตของปริภูมิเวลา ปริภูมินั้นคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ไม่มีที่สิ้นสุดและดำเนินต่อไปตลอดกาลเวลา ทั้งคุณและผมต่างรับรู้เวลาจากการเคลื่อนร่างกายเราผ่านปริภูมิ เช่น เราอาจใช้เวลา 5 นาทีในการวางหนังสือเล่มนี้ลง เดินไปที่ห้องครัว รินน้ำหนึ่งแก้ว แล้วเดินกลับมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะความคิดหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในจิตใจคุณ สร้างภาพสิ่งที่คุณจะทำในครัว คุณทำตามความคิดนั้น และผลที่เกิดขึ้นคือ คุณรับรู้เวลาจากการเคลื่อนที่จากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งผ่านปริภูมิ ก่อนที่จะเดินไปที่ห้องครัว ขณะยังนั่งอยู่บนเก้าอี้ ซึ่งคุณรับรู้ถึงห้องครัว ซึ่งเชื่อมโยงกับตำแหน่งที่คุณนั่งอยู่ คุณรับรู้สองตำแหน่งที่แยกจากกัน นั่นคือตำแหน่งที่คุณนั่งอยู่ และตำแหน่งของห้องครัว คุณลดระยะห่างระหว่างสองตำแหน่งนั้นด้วยการรับรู้ คุณเคลื่อนร่างกายผ่านปริภูมิ และการกระทำนั้นต้องใช้เวลา ดังนั้นมันจึงสมเหตุสมผลที่ระยะห่างระหว่างสองตำแหน่งยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้เวลามากขึ้นเท่านั้นในการเคลื่อนจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่ง ในทางกลับกัน ยิ่งคุณเดินทางระหว่างสองตำแหน่งได้เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งใช้เวลาน้อยลงเท่านั้น การจับเวลาในการเคลื่อนที่ของวัตถุผ่านปริภูมิ ก็คือหลักการพื้นฐานของฟิสิกส์นิวโทเนียน หรือกลศาสตร์ดั้งเดิม ในโลกของนิวตันนั้น หากเรารู้คุณสมบัติหนึ่งของวัตถุ เช่นแรง อัตราเร่ง ทิศทาง ความเร็ว หรือระยะทางที่มันเคลื่อนไป เราจะคาดเดาบนพื้นฐานของเวลาได้ ดังนั้น ฟิสิกส์แบบนิวโทเนียนจึงมีรากฐานจากสิ่งที่รู้จัก และผลลัพธ์ที่คาดเดาได้ ดังนั้นเราจึงอาจกล่าวได้ว่า เมื่อมีระยะห่างระหว่างสองตำแหน่งที่เรารับรู้ ขณะที่คุณเคลื่อนจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่ง คุณได้ทำให้ปริภูมิหรือว่าระยะห่างยุบลง ด้วยผลจากปริภูมิที่ยุบลง คุณได้รับรู้เวลา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอีกตัวอย่างหนึ่ง หากผมกำลังเขียนหนังสือเล่มนี้ และผมต้องการเขียนบทนี้ให้เสร็จ ผมต้องใช้เวลา ผมอาจไม่ต้องเคลื่อนร่างกายผ่านปริภูมิมากนัก แต่ผมก็ยังรับรู้เวลา เพราะอะไรนะหรือ เพราะตอนนี้จุดที่ผมอยู่ในกระบวนการเขียนเป็นตำแหน่งหนึ่งของการรับรู้ และส่วนตอนที่ผมเขียนบทนี้เสร็จก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่ง การเขียนบทนี้สำเร็จเป็นห้วงขณะในอนาคตที่แยกจากห้วงขณะปัจจุบัน ปริภูมิระยะ ระหว่างกลางหรือว่าระยะห่างที่หดแคบลงระหว่างตำแหน่งการรับรู้ทั้งสองคือการรับรู้เวลา มันจะ ช่วยให้คุณเข้าใจมากขึ้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ปรารถนา ที่จะเขียนบทนี้ให้จบ ผมต้องทำบางอย่างซ้ำๆผมจึงต้องใช้ประสาทสัมผัสในการมีปฏิสัมพันธ์และเคลื่อนผ่านสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกับชุดพฤติกรรมที่สอดประสานและมันก็ต้องใช้เวลาอีกเช่นกัน หากว่าผมหยุดเขียนและทำอย่างอื่นแทนเช่นดูหนังมันก็จะยิ่งใช้เวลามากขึ้นในการไปให้ถึงผลลัพธ์ที่ตั้งใจไว้ดังนั้นเพื่อเขียนบทนี้ให้สำเร็จตามเป้าหมายผมจึงต้องจัดวางการกระทำของผมอย่างต่อเนื่องให้สอดคล้องกับความตั้งใจ ในโลกสามมิติ ทางวัตถุนี้เราใช้ประสาทสัมผัสในการเคลื่อนไปในปริภูมิผมวางความสนใจส่วนใหญ่ไว้ที่สิ่งทางกายภาพเช่นคนวัตถุและสถานที่ทั้งหมดจากสสาร และดำรงอยู่ในที่หนึ่งหมายถึงมันครองตำแหน่งหนึ่งในปริภูมิเวลาสิ่งเหล่านี้แทนตำแหน่งของการรับรู้ทั้งหมด จากการที่เราสัมผัสถึงการแยกกันเช่นเมื่อคุณเห็นเพื่อนรักนั่งอยู่ที่โต๊ะตรงข้ามคุณหรือเห็นรถจอดอยู่บนถนนส่วนบุคคลคุณสังเกตเห็นปริภูมิระหว่างคุณกับเพื่อนหรือว่ารถคันนั้นผลคือคุณรู้สึกแยกจากสิ่งเหล่านั้นคุณอยู่ตรงนี้ส่วนเพื่อนอยู่ตรงนั้นนอกจากนี้หากคุณมีความฝัน และเป้าหมายตำแหน่งที่คุณอยู่ในปัจจุบันนี้และที่ซึ่งความฝันของคุณดำรงในฐานะความจริงของอนาคตก็สร้างประสบการณ์ของการแยกกันด้วยอาจกล่าวได้ว่า 1. เราจำเป็นต้องใช้ประสาทสัมผัสในการหาตำแหน่งภายในความเป็นจริง3มิติ 2. ยิ่งเราใช้ประสาทสัมผัสในการนิยามความเป็นจริงมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งสัมผัสถึงการแยกกันเท่านั้น เนื่องจากในโลกความเป็นจริง3มิติต้องอาศัยประสาทการรับรู้เป็นหลักปริภูมิและเวลาจึงสร้างประสบการณ์การแยกจากของทุกคนทุกสิ่งทุกสถานที่และทุกร่างกายในทุกกาลเวลา วัตถุทางกายภาพทั้งหลายล้วนตั้งอยู่ในตำแหน่งหนึ่งในปริภูมิและเวลานั่นคือตำแหน่งที่แน่นอนในบทนี้เราจะสำรวจและเปรียบเทียบความเป็นจริงสองรูปแบบนั่นคือปริภูมิเวลา และเวลากับปริภูมิ ปริภูมิเวลาก็คือโลกแห่งฟิสิกส์นิวโทเนียน บนพื้นฐานของทุกสิ่งที่รู้จัก ผลลัพธ์ที่คาดเดาได้ สสารและเอกภพสามมิติที่เราอาศัยอยู่ ซึ่งเกิดจากปริภูมิไร้ที่สิ้นสุด เวลาปริภูมิคือโลกควอนตัมที่ไม่มีกายภาพ ความเป็นจริงกลับด้านบนพื้นฐานของสิ่งที่ไม่รู้ ความเป็นไปได้อันไม่รู้จบ พลังงานหลายพหุภพหลากมิติ ซึ่งเราเองก็อาศัยอยู่ อันประกอบไปด้วยเวลาอันอนันต์มหาศาล ผมกำลังท้าทายความเข้าใจและการรับรู้ธรรมชาติแห่งความเป็นจริงของคุณ เพราะหากคุณกำลังจะได้สัมผัสความลี้ลับของตัวตนในฐานะสิ่งมีชีวิตสามมิติ คุณจำเป็นจะต้องมีแผนที่เพื่อให้ไปถึงจุดนั้น ตอนนี้เรามาสรุปกันเบื้องต้นนะคะว่า ปริภูมิตามความเข้าใจของดร.โจ ดิสเพนซาที่ต้องการจะสื่อก็คือจากจุดเริ่มต้นที่เราวางเป้าหมายกับจุดหมายที่เราตั้งเป้าเอาไว้ นั่นคือระยะห่างระหว่างจุดเริ่มต้นกับเป้าหมายของเรา ซึ่งเรียกว่าปริภูมิ ส่วนใครท่านใดนะคะที่ให้คำจำกัดความเป็นยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์กันมาในคอมเมนต์นี้ของครูนะคะ แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะ ของบทนี้ปริภูมิเวลาและเวลากับปริภูมิค่ะ